ยอดสูงแท้ตัวนี้โอ้งามงามยอดนี้ก็เอาเลิกงามนะ
เล็ก
เรียกว่าเจ้าบีแมนบ่
อืม
บีแมนโอ้โหโอ้หลายขนาดเต็มหม้อไปนี่โถน้ำเขียวแล้ว มันขนาดจีนกะบาดนี่โอ้ยเหนียวมักค่อยเลยทุกคนเลยหอมผักขี้เหล็กนี่ใส่หมูน้ำเอาทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี มาทุกคนเลยเด้อมื้อนี้ก็ออกมาให้มาหน้าอีกคือเก่าทุกคนเด้อออกมาหน้ามื้อนี้ก็ออกมาหาผักขี้เหล็กเด้อออกมาหาผักขี้เหล็กเมื่ออ้อมว่าซั่นสาวแพรไหมเว้าเยอะอ้อมผักขี้เหล็กแม่นบ่สาวแพรไหมฮะ
อืมสบายดี
สบายดีมื้อนี้เฮาไปพี่เด้อวะ
ไปหาผักกิเล็ก
เอาผักขี้เหล็ก
อืม
อือบ่
น้อย
อือตลอดสาวแพรไหมนี่ไปมาเฮ็ดพะนะล่ะ
ผักกิเล็ก
เพื่อปีนแล้วนี่โธ่โอ้หนวดโจะแท้
ขณะอันนี้จะวิ่ง
โอ้โหจะไปไม่ปีนแล้วลงลงลงตกได้พอยื้อเอามา
บ่
ตกได้ตกได้อย่าตกบ่
ยอดพี่มาบ้องพี่นะพี่
โอ้หนวดโจะเติบนี่นี่
ยอดพี่จะวิ่งขนาดนี้
เออโอ้อยู่เทิงชุกสูงผู้เย็ดเอาแต่ยอดอันนั้นมันเด้อยอดอ่อนมันเด้อ
อืม
เออ
ประมาณนี้
อืมเด็ดเอาในนั้นเลยบ่ล่ะ
อืม
อืมอืมแน่หมดแล้วไปกงไหมโอ้ได้หลายเติบนะนี่
น่าจะแดงหนึ่งเติมไปกระลายนึงคนนี้ดอกกระจูดอกมันงามอันเนี้ยตกงาม
ดอกบ่อันนี้นะเขาเอิ้นนะ
อืมดอกขี้เล็กงาม
กินเล็กงามบ่ดอกงาม
ขี้เล็กหอยก็ทำได้สำนี้แหละ
ไปหาอีกนะกกนั่นนะฮะเห็นบ่
เฮ้ย
อืม
คืองาม
ว้าเอาตัวบ่นั้นแล้ววะตัวแก่ก็เอาบ่ล่ะ
หนึ่ง อืม
เจ้าสิแขวกินบ่กระดอนี่นี่กำลังป่งเลยทุกคนเอ้ย
ครับตัวนี้ก็มี
มันทะลอนยามมันคักเนาะเดินชองพุ่นละยามมันน่ะ
ลองซองเดินซาไปแล้ว
ยอดสูงแท้ตัวนี้โอ้งามงามยอดนี้ก็โอ้งามเนาะละเนาะ
อืม
เอาเลิกงามนะ
เล็ก
เรียกว่าเจ้าบีแมนบ่
อืม
เออบีแมนเดี๋ยวมาเจ้างามกว่าใช่นะพี่เลิศติดหัวจ้ะนะติดผมจ้ะนะนั่นแมงมุมข้างแมงมุมโอ้โหนี่ยอดโจะเลยโอ้
ทุกคนทุกคน
เอาได้ไปจะไปใหม่ฮะจะเอามาเทิง
ฮะนี่ยอดนี่ทุกคน
โอ้
เด็ดพอ
ยอดงามเนาะ
อืม
คอยเด็ดไปนี่
อืม
โอ้ยอย่าพอออมแล้วเนาะแล้วเนาะ
อืม
เต็มถุงยางนี่ก็พอออมแล้วนี่ล้มตูม <laughs> ลุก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 โอ้โคมไปเลยนะ
ว้าว
โคมต่อไม้อ่า
ทำไมนะ
ล้มตูมโลดหน่อไม้โคมเจ้าหรือหรือต่อไม้โคมเจ้าหรือเจ้าโคมต่อไม้
เออเลย
เออไปลุกเอามาแม่นต่อไม้หายละหันเจ้าเตะมันนะ
นี่ทุกคนสวยงามเลยคือทำเกมทางเนี่ย
ตามแคมทาง
เออเอา
<laughs> โอ้เห็นยอดผักขี้เหล็กอีเชอร์เอาแล้วนะนี่ตามแคมทางเลยเมื่อต้องล้างน้ำดีๆเด้เนี่ยนี่เลย
มันสกปรกที่เป็นทื่อ
พี่เหลือละ
มันสกปรกที่เป็นทื่อ
โอ้โอ้อยู่แคมทางแห่งลายเนาะแล้วเนาะ
อืม
เต็มกำเลยนี่ยอดนี้กระโจะก็ดีนี่
เอาไหม
อ๋อตัวนี้แห่งโจ
แต่ขี้ฝุ่นเถอะ
บ่เป็นหยังล้างเอา
พอจะโจ
โอ้ใหญ่อีหลีเนาะ
อืม
เด็ดเอา ไปไว้ได้คำได้
เตะเตะ
หมดอยู่ โอ้หอดหน้าเขาอยู่บ่มื้อนี้นะได้หลายแล้วได้ละ
ยังจะเอาอยู่
อย่าเต็มทุกอย่าง <laughs> หอดหน้าเขาอยู่บ่บัดนี้ ถ้าเราหอดหน้าซ้ำเนาะหน้าเขาก็อยู่พุ่นละนะมีไกลเดียวไปเลย แต่เห็นแถวทางนี่มันหลายทุกคนเลย
เขาเลยที่
เอาแถวทางนี่ก็จะพอละ
สบายดีเนี่ย มาเห่ามาหอดหน้าละ
ลี่
เออมาโปกูพอขี้เล็กตัว
เสื้อพวกคือกกผักขี้เหล็กเนี่ย
นะ
โอ้ตายแล้วกกหนึ่งเนาะ
โอ้โอ้โอ้นี่ตายละ นี่ทุกคนโกเอา
ป๊อดตัวนี้แห่งเต็กเอากกเดียวนี่พอเลยทุกคนเลยนะ โอ้แห่งหลายกกนี่ เนาะ
เอาหมดบอกกระโดดเนี่ย
เอาบ่หมดเลยเอาพอกินแล้วก็ย่า
ก็ได้
เอาหมดนี่สิโยขำผมมื้อนี้
เอาไปไหนน่ะ เอาไปเจ้าโมเดลไปไหนที่บอก ไปที่ไหนก็ได้ เอาเอาเอาไม่เป็นไรหรอก ขอโทษนะไม่เป็นไรหรอก โอ้ย คนไทย คนไทยเอ้ย เอามาเอาเดินอยู่นี่นี่นะ มาแล้ว ไปจังแล้วว่า ว่างแด่นี่เนี่ย นี่หลายๆแล้ว
พอออมแล้วบ่
อืม
พอออมแล้วก็เมื่อได้ปะนี่
มึงได้โกงยังไม่หมด
ยังไม่หมดมื้อหน้ายังมาเอาใหม่ กกน้อยๆทุกคนเลยแต่เป็นลายขนาดปุ๊ ปะเมื่อปะนี่ ไปเอาเธอแล้วไปล้าง
เจ้าก็ได้มา
ล้างต้มเลย
รู้ก็ดมน้ำ
ต้มไปเลยนะต้มน้ำทาเฮาบ่นะฮะ ไปเลย นี่ต้มมะเขือ
มันจะน่าเยอะเลย
อืมพอ โอ้โหโอ้หลายขนาด <laughs> มาโทออกมาเต็มกระชามเลยล้าง
น้ำก็ได้น้อยนึงดอก
มาโทใช่ใช่โอ้ต้มชะมอใหญ่แล้วนะนี่เชียว
อืม
หม้อน้อยบ่ได้ได้ซำนี้
โอ้ยหลายลูด
อืม
อ่าต้องตรงยางตรงนี้ก็ได้
เอาล้างอีกลำหนึ่งจ้า
มันพ่อแล้วมัน มันพ่อ
เอาพอแล้วเชื่อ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 แล้วเลยเต็มหม้อปะนี้
มวยง่ายคือเต็ม
เอา
เอาหม้อสักนั้น
เชื่อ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 อีกบวยหนึงเต็มเลยโอเคพอไปโอ้หนักแท้ปะนี้อึบโจมโจมโจมอึบ
ดังเลย
ไฟซะก่อนปะนี้ฮะรจนามาแต่เช้า
อาบ
มาแต่อาบน้ำเซ่โอ้กำลังจะถามว่าอาบน้ำบ่มื้อนี้ <laughs> อาบน้ำแล้วเนาะโอ้ยยามมีหนาวเนาะมียามหนาวเนาะรจนาเนาะอาบน้ำง่าย <laughs> เฮ็ดกินเพราะมื้อนี้รจนาจักแล
แม่เอ็ด
อีแม่เฮ็ดมื้อนี้โอ้อย่ามาเจ้าเฮ็ดอีกนี่ข่อยออมผักขี้เหล็กได้มื้อนี้นี่โอ้เต็มหม้อเลยโอ้จักเลยแซ่บหรือบ่เลยสำนี้เชียวโอ้
เย็นน้ำสามน้ำ
ชามน้ำบ่โอ้ยได้กินอยู่บ่เด้มื้อนี้ทุกคนเอ้ยบัดนี้ <laughs> ดึกพุ่นแหละยังได้กินเลยจ้ะนายถ้ากินน้ำค่อยหรอวะวิท่า <laughs> เคยกินบ่เจ้า
เคยกิน
เคยกินออมผักขี้เหล็กนะ
เคยกินละ
ไม่กินละโธ่กินจนเมื่อยพูโอ้นอนกินแล้วนั่นเถอะโอ้แซ่บบ่ผักขี้เหล็กนี่มักอยู่บ่มีมักเอาเลยคือกินจ้ะ
ไม่มันไม่กิน
มีมีอันกินโอ้คอยนี่แกงปลาก็ออมผักขี้เหล็กนี่คอยกินออมผักขี้เหล็กเลยคอยได้บิเชอร์บ่
จะแค่เจ้า
โถน้ำเขียวแล้ว <laughs> อย่างจังน้อยอย่างจังน้อย ต้องต้มจากน้ำสองน้ำก็ได้ ลูกจี๊ด ก็น้ำนี่ขนาดรส ถ้าต้มน้ำเดียวนี่โอ้ยขมจนกินบ่ได้พวกเลยทุกคนเลย ต้องต้มอีกก่อน ต้มอีกน้ำนี้แล้วคือปรุงมาแล้วบัดนะ อ๋อวันนี้ก่อนทาผักขี้เหล็กจืดก็มาซอยชิ้นหมูก่อนทุกคนเลย ซื้อชิ้นหมูมา มาอ้อมเซอร์ผักขี้เหล็กนะให้มันแซ่บนะ ถ้ามีชิ้นหมูหรือหมูสามชั้นนี่โอ้อ้อมผักขี้เหล็กนี่ถือว่าสมบูรณ์เลยทุกคนเลย ทางชิ้นหมูแล้วก็ไส้หมูทุกคนเลย โอ้ ได้หลายเลย เป็นถ้วยกู แซ่บแน่นอนนะ เอาเอาเบิ่งนู้นบัดนี้น่าจะจืดแล้วล่ะต้มได้สองน้ำละ แต่หึงแล้วอันนี้ก็ ลองชิมมันก่อน ถ้ามันยาขมจะลุยเด้ อืมบ่ขมไปแล้วนะทุกคนนะถือว่าได้แล้วล่ะ วันนี้ก็โคชีนก่อนทุกคนเลยโคชีนให้มันสุกก่อน เตรียม เลย มันขนาดชีนก็ เอาโคชีนสุกแล้วไป
รถออกไปเรื่อยๆไป ไปไอโอ แม่แม่ แม่แม่ พูดพูด
ตำเจอกับข้าวเบอร์เลยทุกคนเลย บิได้เชื่อจะนั่งเลยทุกคนเลยเชื่อแต่ข้าวเบอร์เอา
สตรอเบอรี่อยู่สวนเขาไปเก็บสตรอเบอรี่
โอ้บ่ลงหมดเว้ย ต้องได้ตักเชอ วันนี้ก็ได้ตำเอาได้ทุกคนเลย อันนี้ก็ สูตรมัน <laughs> สูตรคอยต้องตำเอาทุกคนเลย
ยากระดำเอา
โอ้สูตรเขาก็ตำกระเดียวเวลา ตำให้หมุนโลดทุกคนเลย ถ้ามันเป็นใบเป็นใบอยู่นี่มันเบิ่งโอ้ยบ่เป็นแต่แซ่บ โอ้หอม โอ้ย ถ้าได้เสือผักขี้เหล็กก็เป็นแต่แซ่บได้ทุกคนเลย ได้เวลาแล้วทุกคน มันสิเป็นผักขี้เหล็กอ่อมผักขี้เหล็กอยู่บ่บัดนี้ทุกคนเลย หรือมันสิเป็นอ่อมเพนเลยเด้อ่อมซีนบ่ เอ้ายังบ่ทันเข้มข้นไปเลยเอาปลาแดะน้ำปลาแดะเชื่อน้ำทุกคนเลย น้ำปลาแดะเชื่อจักหน่อย อืมหวานเลย หอมกุ้มเลยบัดนี้ ชิมก่อน อืม กระชุดนั่นนี่ทุกคนเออหอมกันนี้ คือยอดบ้องๆเลย โอ้ ตักตัก
แซ่บแค่ผักขี้เหล็กนี่จบชิมหมดแล้ว
อะไรฮอนด้าชิมละ
อืม
นี่ฮอนด้าชิมก่อนละฮอนด้าว่าแซ่บบ่ล่ะ
อืม
อืมอีเดียว
โดย เรียกว่าพิษ
พอพิษ
อืม
ทุกคนเอ้ย มา ปรุงนี่พ่อ
อืม
อืมโอ้พอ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 เดี๋ยวบ่หมดเนื้อบัดหมดยังอันนั้นไหม ไปพร้อมเสิร์ฟบัดนี้ อันนี้ไว้กินมื้อเช้าอันนี้
อืม
ส่วน เอฟ ซี เนี่ยล่ะ
เรื่องกินข้าวกับแกงผักขี้เหล็ก
แกงผักขี้เหล็ก
โดย
เดี๋ยว <laughs> เราแหงเลยจะไปใหม่เราแหงแล้ว ตุยตุยตุยโอ้ งำ
อืม
อืม
แซ่บ
แซ่บ มามาทุกคน
อืม
ไปเด้อนั่น โหหอม โหไปเลยเขาเอิญ โหพักโหพักไปละ
ขอพักโบ
โหพักโบ้เมนล่ะ คนไทยเอิญโหหอม นี่มาทุกคน โอ้ยแนวมักค่อยได้ทุกคนได้หอมผักขี้เหล็กนี่ ใส่หมูนำโอ้ย ครับ การมาขี้ห้าม โหหอม
กินน้ำ
อืมกลับมาเออ
แซ่บที่สุด อืม มันขมค่อยกะค่อยก็กินได้
โอ้ ผักขี้เหล็กอันเดียวละมีคมเนาะ
อืม
มันจืดเลยเด้ ใส่หมูเน้นๆตัวนี้
อืม
ปะสาวแพไหมนี่เป็นเพิ่นนี่ล่ะ
ปะแตะ
ปะแตะ <laughs> เพื่อตีนะ
อืม ลังกา
ต้นกล้าตีโธ่
อืม
กระปันต่อยเดียวบ่
อืมอ่ะเอาที่มาฟาดจะเริ่มแล้วนะปึ๊
โอ้ ต้นกาอายุประมาณปีปลายแล้วทุกคนเลย <laughs> มันบ่เมอไปเลย อย่าตีมันขึ้นได้แล้วเด้อ
อืม
อืม จำเอาเลยล่ะ
อืม
เดี๋ยวคุยเอาเลย ลากก็มักบ่
อืม
อืม โธ่ คำตาโชดชงพลุเนี่ย ค่อยพากินหยังกินได้หมดสมัยใหม่นี่ ส่วนหลายนี่มักผักเลยเช้านี่สุดยอดเรื่องผักนี่ ประเภทผักนี่ ผักกะหล่ำผัก บู้ผักหยังกินได้หมด สงสัยกระต่ายมาเกิดเยอะนี่แม่นบ่
อืมอืม
รจนาเด้ล่ะไปใช่ละ รจนาไปเบิ่งหนังละ
อืมอาจารย์อืมอืมบ้อง มันป้อนมาเข
กินป่นมะเขือ
อืม
อืม มื้อเช้าเพื่อมันให้กินจ้ะ มาเฮากินสองปลุเฮา เข้าไปเบิ่งหนังมา
เลือดจะหน้ากินกินแต่ป้นมาเข
<laughs> บุญบ่ถึงของแซ่บแล้วบ่
อืม
อืมมื้อเช้ามันก็กินนี่ อืม อืม นี่ก็กินข้าวกินน้ำแล้วล่ะสิได้หาอยู่หานอนก่อนมื้อนี้โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วพ่อแม่พี่น้องก็ขอขอบใจที่ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี
จะบอกกันบายบาย
ไปไปนอน